ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพลงนามความร่วมมือทางวิชาการร่วมกับบริษัท วีเอสที อีซีเอส ประเทศไทยจำกัด
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ภูริวัฒน์ คัมภีรภาพพัฒน์ รองอธิการบดี ผู้แทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กิ่งแก้วเอี่ยมแฉล้ม รองอธิการบดี ปฏิบัติราชการแทนคณบดีคณะบริหารธุรกิจ และอาจารย์ชัยศักดิ์คล้ายแดง รองอธิการบดี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร และคณาจารย์คณะบริหารธุรกิจ ลงนามความร่วมมือกับบริษัท วีเอสที อีซีเอส ประเทศไทยจำกัด ภายใต้วัตถุประสงค์ในการทำความร่วมมือเพื่อสนับสนุนการเสริมสร้างองค์ความรู้และการปฏิบัติงานให้กับนักศึกษา สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศและธุรกิจดิจิทัล และสาขาวิชาอื่นที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้นักศึกษามีทักษะทางวิชาชีพและมีศักยภาพในการปฏิบัติงาน สอดคล้องตามความต้องการของตลาดแรงงาน ธิติรัตน์แสงบุญเกิด มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ รายงาน
โฆษกกลาโหมย้ำนายกห่วงเกษตร สั่งกองทัพพร้อมช่วยขนส่งสินค้า ชี้ไม่ใช่แค่รัฐบาลนี้ใช้กองทัพเข้าแก้พลเอกคงชีพตันตรวานิชโฆษกกระทรวงกลาโหมกล่าวถึงการนำทหารมาใช้ในช่วงที่รถบรรทุกหยุดเดินรถว่านายกรัฐมนตรีไม่ได้พูดถึงประเด็นนี้ในที่ประชุมสภากลาโหมแต่ได้คำนึงถึงความเดือดร้อนของประชาชนโดยรัฐบาลและกองทัพพร้อมช่วยเหลือประชาชนเพราะทหารและกองทัพมียุทโธปกรณ์ที่มาจากภาษีของประชาชนและเมื่อประชาชนเดือดร้อนก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเช่นเดียวกันโดยพลเอกคงชีพกล่าวด้วยว่านายกรัฐมนตรีต้องการช่วยเหลือการขนส่งสินค้าทางการเกษตรผู้ที่ได้รับประโยชน์ก็คือเกษตรกรและกองทัพมีการเตรียมความพร้อมรับทุกวิกฤตเสมออย่างสถานการณ์ที่เกิดอยู่ในขณะนี้ที่ไม่สามารถนำรถบรรทุกส่งสินค้าทางการเกษตรได้ส่วนค่าใช้จ่ายน้ำมันในการขนส่งสินค้านั้นรัฐบาลต้องเป็นผู้รับผิดชอบและเก็บจากการขนส่งจากผู้ที่ได้รับประโยชน์และคงต้องถัวเฉลี่ยกันไปและเกี่ยวกับค่าสึกหรอเป็นการออกมาช่วยเหลือประชาชนชั่วคราวพร้อมย้ำว่าทุกอย่างไม่มีปัญหาทุกรัฐบาลใช้กองทัพอยู่แล้วไม่ใช่แค่รัฐบาลนี้แต่กองทัพเป็นของประชาชนรับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี